คนรักสิเอ้ย เฮ้ยด่านนี้ ด่านนี้โอ้โหนานๆครั้งถึงจะได้เล่นครับไอ้ด่านเนี่ย โคตร secret ไอ้ด่านนี้ครับตรงนี้เนี่ยผมจำได้ ไม่ค่อยได้เล่นเลยโอ้ยเพลง
อะไร
อีกแล้วเหรอ เหมือนเจอคนไทยอีกแล้วครับตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อ
เปิดทำไม
ตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับจะไม่มีใครรู้
ไอ ตื้อตื้อตื้อ
เฮ้ยเฮ้ยเกือบถึง เมื่อกี้เกือบถึงตรงนั้นน่ะด่านนี้ด่านใหม่เว้ยครับโอ้โหผมบอกเลยว่าน้ำตาไหลตรงนี้เนี่ยไก่ด่านนี้
ขอสักดอกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวยแล้ว
อยากรู้ว่านายเป็นเป็นเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่า
แกเลือดออก ปานฉะนั้นเชีย
หนีแล้วทำไมอ่ะ
เขากลัวมึงไง ฮึบ
อ้าวอ้าวลงเรียบร้อย
เออเย้ มาถึงแล้วตรงนี้
ไม่ต้องขึ้นมา
แต่ตรงนี้ที่จุกเยอะจัง
ไม่
เอาไปแล้ว ผมรู้สึกเหมือนเจอคุ้นเคยเมื่อพาที่แล้ว ขอปืนหน่อย เฮ้ย
พี่ไป พี่ไปเปล่า พี่ไป พูดไปสิ
ไม่พูดไม่พูดไม่พูด
พี่ไปเนี่ยนะพี่ไป
ไม่พูดไม่พูด
ผมเอฟซี พี่มาเจอพี่พี่ไปมาพี่ไป
อ่า
พี่ไปเร็ว ผมไม่บอกผมไม่บอกความลับหรอก พี่ไปเร็วพี่ไป พี่ไปเร็วพี่ไปปิดเสียงพี่ไปปิดเสียงเลยเห็นไหม
ได้ได้ได้เอาปืนมา
ปิดเสียงเลย
เอาปืนมา
พี่ไป พี่ไปมันเพิ่มเพื่อนไง พี่ไปเพิ่มเพื่อนไง
อย่าเพิ่มเลยชื่อพี่อุบาท
พี่ไปเพิ่มเพื่อนไงอ่ะเออรู้แล้วว่าชื่อพี่อุบัติแต่ผมกดไลค์พี่หลายรอบอะนะทุกทุกคลิปอะไอซอมบี้เก็บตั้งแต่พักแรกอะ
จริงเหรอ โอ้น้ำตาจะไหล
ใช่ เร็วพี่ผมเจอพี่ครั้งแรกเนี่ยติดตามพี่มาตลอดเลยเนี่ย
สมาธิสมาธิเกมก่อนเกมก่อน
ถ้าเกิดผมเป็นยุงผม ถ้าเกิดผมเป็น
เล่นเกมก่อนเล่นเกมก่อน
มันขึ้นยังไง
โอ้ย ยังยัง
พี่
ว่าว่าเก็บปืนไว้เก็บปืนไว้
พี่ผมจะตามพี่ไป
ไม่น้องอะถือไว้เลยถือไว้เลยถือไว้คุ้มกันพี่คุ้มกันพี่คุ้มกันถือไว้เลยเออนั่นแหละ
นึกว่าชื่อพี่จะเป็นสีทองสิ
ไม่ชอบอะโอเคงั้นเอาแล้วกันนะ เสร็จโจร
พี่
ไม่ลงครับไม่ลงโอ้ย
ช่วยด้วย
โอ้ย
พี่เร็ว
ตอนนี้ใครเป็นยุงวะเนี่ย ใครเป็นยุงไม่รู้
ไป เร็วพี่ไป
แต่กูจะอยู่ตรงนี้
ผมจะไปทางนู้นดีกว่า เร็วพี่ไป
อ้าวยุงยุง ยุงงงครับยุงงงมึงอะลงไปได้ ไอ้หอยหลอดไอ้เซ็งเคร่ง
พี่ไป เร็วพี่ไป เดี๋ยวผมจะให้ปืนพี่ถ้าเกิดผมได้ เอ เค ขอบทองเอาไหม
โดนโดนแย่งไปแล้วอ่ะปืนโดนแย่งไปแล้ว จะว่าลวกยัยกูขึ้นไม่ได้ด้วยมึง อุ๊บอุ๊บ up and down ยุง
เอ๊ะพี่ไปอยู่ไหนวะ
ยุงมันอยู่ด้านบน
อ่ะพี่ พี่ไปยุงนั่นบนหัวพี่อ่ะ
ไม่เป็นไรแค่อย่าให้มันลงมาก็พอ
เฮ้ยมันมีคนมาต่อยเว้ย
ว้าว
เฮ้ยจะโดนแล้ว
อยากให้ประตูเปิดไหมต้องมีคนเสียสละลงไปหน่อย <laughs> ไปมันดูดเลือดหน่อยเร็ว
พี่มาพี่พี่มาเอาปืนที่ผมผมมีผมมีพกขอบเขียว
เออ อึ๊บ ไม่โดนโอ้ยมีคนพลีชีพไปก่อนด้านล่างเรียบร้อย ยัง เฮ้ยประตูเปิด ประตูเปิด โอ้ยยุง เอาแล้วให้มันลากไป <laughs> เรามีตัวโล่เราจะไปฝั่งนี้ ไม่ฉันไม่สนใจพวกนายฉันจะหาปืนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน นายเข้าใจไหม งั้นเอาบ้านหลังนี้ก่อน ยุงแหละเกมนี้จะมีอะไรกัน แย่งอีกแล้วปืนหัวพี่ ขอบเกี้ยวอ้าว โอเค โอเค อ้าวปืนลั่นปืนลั่น ลั่นลั่นลั่นจะกดทุบกระจกเมื่อกี้เผลอเผลอ ไปละ กลับบ้าน จิ๊บ เปรี้ยงไม่ทันเว้ย ด่านนี้เราไม่ค่อยได้เล่นนะครับอุ้ยกระสุนโอ้โห เดี๋ยวนะกระสุนเหมือนน้องนี่เทรสไปหมดเลยครับมีแต่ปืนเปล่าๆเดี๋ยวหาโหลก่อนกับกระสุนโอ้โหได้ปืนมาปืนอะไรวะเนี่ย โอ้ย ชิปยุงโอ้ มึงมาเนียนเชียวกูนึกว่าคน อบหลอดอะไรไปเลยเมื่อกี้นึกว่าคน เห็นมันแบบมาเนียนๆนิ่งๆเชียว อีเวนเอ้ยเป็นยุงซะงั้นนึกว่าคนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวยุงยุงด้านล่างด้านล่างด้านล่าง <laughs> ไม่ได้เด็กจะว้าประเด็กหัวกูละเซ่ ก็มาดิฮะพี่นกกลัวเดี๋ยวนะทำไมคน หายไปไหนหมดวะ เดี๋ยวว่าโดนแดกมาแล้วนะ ไอ้นี่หัวทองหัวทอง ปึ๊บ ไม่ไม่ follow กูไม่ follow แน่นอนกูจะไม่ตามใครไม่ว่าใครก็ตามชี้นำผมผมจะไปตามทาง คนเราควรมีเส้นทางของตัวเอง มาอพาร์ตเมนต์แล้ว ไม่ ไม่ว่าใคร จะบอกอะไรยังไงผมก็จะไม่ไปกับเขานะครับเพราะเขาอาจจะเป็นยุงก็ได้มาเนียนกับเรา แล้วก็ล่อเราไปเด็ก เอาเราไปดูดเลือดข้างในอ่ะเพราะงั้นเราจะเอ้ยไอเค ขอบฟ้าเจ๋งโอ้ ครบเซตแล้วเนี่ยที่เราต้องการแต่ถ้าเกิดแบบอัปเกรดมาหน่อยก็ดีนะเนี่ย เฮ้ย เย้ เนี่ยมันตามผมมาแล้วแบบต่อหน้าเลย
พี่ไฟพี่ไฟ
ไม่
พี่ไฟตามมาหน่อย
ไม่ตาม
ขอบทองจะขอบทองตลอด
แย่ง เอาไปเลยไม่สน งอนแล้วแย่งขอบฟ้าผมแย่งสองกระบอกแล้วเอาให้ขอบเขียว ไม่เอาไม่ ไม่กูงอน ไปเลย เราจะไปนี่ครับตรงรถไฟนั้นไอ้ยา เห็นบอสแล้วแบบไอ้ยาแล้วครับตอนนี้ ตรงรถไฟเนี่ยเห็นเอ่อมีน้องแนะนำมาว่ามีปืนขอบฟ้าด้วย เดี๋ยวตามมาอีกกูจะฆ่าคนละคราวนี้เคยเห็นไหมผมจะฆาตกรรมคนแล้วผมจะล่อให้ยุงเด็ก จริงปกติมึงต้องเด้งด้านบนสิไอ้นี่เด้งด้านข้างเฉยเลยครับ ไม่ไปด้วย เออ เออวิ่งเด้งตรงนี้ยากเว้ย ต้องยิงตรงไม้แล้วมีน้อยซะด้วย มันตามมาอีกแล้วไปอย่ามายุ่งกับฉันเดี๋ยวเดี๋ยว ยุงขาวๆมันตามผมมาอีกแล้วไปไกลๆเลยเดี๋ยวแย่งอีก โอ้โหเด้งยากกันเนี่ยตรงนี้ไม่เบาครับไม่เบาไม่เบางั้นเราจะมาตรงนี้ก่อนละกัน นะตรงนี้ เออสูงไปสูงไปสูงไป คราวนี้เราก็มาหาปืนได้อย่างสบายใจครับปืนพกขอบฟ้า เห็นเขาบอกว่ามันจะอยู่ตรงที่หัวรถไฟยังเอียงตรงเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมแสงขาว <laughs> เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ที่พี่ไปพี่ไปนี่เฮ้ยนี่ไง เอเคขอบฟ้าอ๋อนี่ครับ ที่น้องเขาบอกเนี่ย จัดมันเลยจัดมันเลย นี่ไงที่น้องเขาบอกครับเนี่ยมันมีปืนสีฟ้าตรงนี้ drop เยอะเลย อ๋อแต่ว่าไม่มีปืนพกเว้ยขอบฟ้าคืออยากได้ปืนพกขอบฟ้า
ขอปืนดีๆหน่อย ช่วยเราหน่อย
ไม่ช่วยน้องแย่งปืนพี่พี่จะพี่จะไม่ทน ข้างล่างเนี่ยข้างล่างมีปืน เอ เค ด้วยขอบฟ้าขอบฟ้า ข้างล่างนั่นน่ะ
เมื่อกี้ก็ไม่ได้
จริงเหรอตอนนี้น่าจะเข้าได้แล้วนะนั่นน่ะ นั่นน่ะดูดิวิ่งวิ่งมาเลยมีโหลยังมีโหลตรงนั้นมีโหลด้วย เอาไปเลย ขึ้นไม่ได้พยายามต่อไปส่วนพี่ก็ไปแล้วนะ ไปแล้ว โอ้โหบอสเดี๋ยวเดี๋ยว อืมเมื่อกี้ยุงตัวระเบิดสองตัวแบบ เออรถไฟตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยรถไฟอะไรด้วยแถมอยู่คนละฝั่งกับที่เราจะไปเลยด้วย อันนี้ด่านรถไฟหรือเปล่าวะหรือว่ารถไฟเหาะ ขอให้เป็นรถไฟนะรถไฟนะ แล้วไม่มีบอสมาอันนี้คืออ๋อรถไฟครับเจ๋งเอ้ย ตูม แตกสาแหลกขาดไอ้นี่บอสไม่สนใจตูดมันแสดงว่าเป็นอ๋อคนเหรอนึกว่าเป็นยุงทำไมบอสไม่เห็นสนเลย บอส ไม่ตาย โอ้ย โอ้ย อืม ไม่ตายด้วยเว้ยไอตัวนี้ตายยากบอสผมก็เกลียดเลยครับมันไม่ balance กับบอสนี่แหละ โอ้ไม่โดน โอ้ยมันโยนถังใส่หน้า ปึ๊บไปแล้ว ยิงจุก ฮัลโหล เมื่อกี้ตัวระเบิดเอามันก่อนเลยเออไประเบิดมันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้แวบแวบ ว้าย เฮ้ย reload เมื่อกี้ยุง มันจะขึ้นมาดูดเลือดสองตัว อ๋อคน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  น้องนี้แหละไม่ไม่ ไม่เดี๋ยวแต่เรามีตัวล่อก็ก็ดีนะเออมีคนตามเรามาให้มันเป็นตัวล่อ ตัวล่อตัวล่อตัวล่อมีสองคนเลยไอตอนนี้เนี่ย เออแย่งรัด เฮ้ยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงหัวแตก เออจุกก่อนถอยหลังแป๊บนึงโอเคไม่มีไปหน้าต่อมันดูดมันดูดช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ว้าว ว้าย แกเป็นใคร แกเป็นใครเออเป็นคนยิงไปเลยเรามีตัวล่อ ฝากด้วยไปเป็นตัวล่อหน่อย เออกูไปแล้ว เออ ขึ้นมาแล้ว เออ ปุ๊บเปี้ยตูมไอ้ตัวนี้แล้วเหรอ เอ้ยเดี๋ยวก่อนเรามาฝั่งนี้ดีกว่าเพราะว่าฝั่งฝั่งนู้นเนี่ยเดี๋ยวยุงมันจับโยนจับโยนไม่ดีอะไม่ดีเสียว สวัสดีครับบอส ตูม ตูมสองตัว ยิงแล้วถอยยิงแล้วถอยบอสจะตายแล้วอ้าวเออไม่อ้าวแล้วยิงตัวอะไรตายไปวะแล้วบอสเลือดเต็มเฉย ใจเย็นบอสตามกูแล้วโอ้ย บอสมันปาระเบิดใส่ ว้าย ว้าย ช่วยด้วยมันเป็นเนินลง มันเป็นเนินลง แดกของมันอย่ามาแดกกู โอ้ย ชิป ลงน้ำแล้วโอ้แต่ไม่เป็นไรยังเป็นพื้นดินอยู่ ยังเป็นพื้นดินอยู่ แต่โหลทองหายหมดแล้ว เดี๋ยวหลังเข้า เวแล้วไม่เป็นไรเรามีตัวรอดอยู่ด้านหลังด้วย <laughs> ขึ้นเฮ้ยต้องรอดรถไฟอีกเก้าสิบเมตรเจ็ดสิบเมตรเจ็ดสิบมันลอดช่องไปแล้วตอนนี้มันกำลังทิ่มไปแล้วมันกำลังเข้ารูกำลังเข้ารูเข้ารูไปแล้วขอไปเติมโหลเลือดก่อน เดี๋ยวหลังเข้าแสงวิบวับวิบวับเตี้ยเต็มหน้าโอ้โหขึ้นมาตรงไหนวะเนี่ย โอ้ยผ่านครับ เย็ดผ่าน สี่คนมาครับ โอ้ไม่ติดอันดับเว้ยฆ่าไปเก้าตัวฆ่าไปน้อยหน่อยพอดีเน้นเน้นชิ่งอย่างเดียว <laughs> รอดมาได้นะครับโอเคเดี๋ยวเล่นอีก
จบจบจบ
สักแมตช์ มาครับโปรโมชั่นสองแมตช์กับสิบเอ็ดคนแล้วก็ไอ้ด่านนี้ ด่านนี้ด่านด่านเออด่านอะไรวะ เฮ้ยด่านนี้อ๋อด่านที่ขึ้นไปจุกด้านบนได้นะครับ โอเคปึ๊บปึ๊บอัพ ปึ๊บอัพ ยา จ้าเฮ้ยวิจ้าเฮ้ยวิจ้าตามตามว้า ถึงแล้วด่านนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่น
บอกว่าพี่ไปควรจะเล่นอีกนะ
มาอีกแล้ว ฮึบเฮ้ย
ก่อน
ฮึบอ่าถึง
ไม่มีชื่อพี่ไปแสดงว่าแสดงว่าพี่ไปเลิกแล้ว
เราจะไม่พูดแบบเนียนๆ
จริงด้วยเดี๋ยวไปดูคลิปพี่เขาก่อน
ไม่มีชื่อพี่ไป <laughs> สงสัยพี่ไปเลิกแล้วเราจะไม่พูดแบบเนียนๆเขาไว้
ไอ้นี่มันมันมันอยู่กับพี่ไปแล้วมันชนะ
เขาไม่รู้ว่าผมเปลี่ยนชื่อทุกๆวินาที
พี่ไปก่อน ลาก่อน
จัดไปครับ เราจะเงียบๆเข้าไว้นะ เอาละตอนนี้เราก็
เดี๋ยวออกเกมก่อนนะบ๊ายบายเราต้องนอนแล้ว
รอ เราต้องนอนแล้ว
เฮ้ย
<laughs> ไปนอนเลยบ๊ายบาย อันนี้ผมไม่ได้กดไมค์คุยนะสิบสี่คนมาครับเออคนเล่นถือว่าเยอะอยู่ เยอะอยู่เนี่ยเยอะอยู่เยอะอยู่ ปิดเพลงได้เปล่า คุณโอ้โห ดูนะ ซาว เออหรือว่าเป็นซาวอะ น่าจะซาวหรือเปล่า
Nice.
ซาวมันเสียงในเกมนี่แต่ว่าเสียงเพลงมันเบาลงนะ เออ
อีกแล้วเวอ
เฮ้ย ไอคนนี้จำผมได้แน่ๆ
Hello. Me.
แล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
ไปเจอพี่ไปเจอพี่ไปไหม
ใช่ใช่ใช่
เจออีกแล้ว Hello.
ไม่ฉันไม่มีตัวตน
ไปด้วยไป
ไม่นะ
เซฮัลโหล
ไม่ <laughs> ฉันไม่มีตัวตน นายอย่ามาคุยกับฉันอย่ามาแตะไหล่ฉัน
เซฮัลโหล พี่ไป
ฉันไม่คุยด้วย แย่งปืนผมงอนไม่คุยด้วยถึงจะรอดก็โอเคเขาเหมือนจะไม่คุยแล้ว เลิกสนใจฉันซะแล้วจดจ่ออยู่กับเกม
Group up.
เชื่อพี่เราต้องการความสามารถนั่นไงโดนแดกแน่ด้านล่างอันนี้วิ่งเลย รัน
Hello.
เออแล้วมีตัวตัวล่อตัวตายตัวแทนดูดปล่อยมันตรงนั้นไปเออไปเด็กด้านล่าง ตายไปหนึ่งแล้วอ่ะ งงสิงงอยู่ๆก็ตาย ประตูเปิด เดี๋ยวรอให้คนออกด้านล่างก่อน เฮ้ยทำไมเซิร์ฟปิงปิง เฮ้ยประตูยังไม่เปิด เอ้า
พี่ไปพี่ไป
เมื่อกี้
ฮัลโหล
เสียงประตูมันน่าจะเปิดนี่
ปิดหูฟังอยู่แน่เลย
พี่ไปอยู่ด้านบน
แต่ทำไมอันนี้ประตูปิดเฉยเลยครับ ชิปหายละ
จะโอ้โอ้ อ๋อ
โอ้ มึงอย่าบ้า เนี่ยมันบอกให้รันแล้วอ๋อประตูเพิ่งเปิด มันมีใครห้ามฉันได้ แม้แต่ตัวฉันเพราะฉันก็ตอนนี้ร้อนรนหมดแล้ว <laughs> มันไปตามสัญชาตญาณอะฮึบฮึบฮึบ เอ้ยเสือเฮ้อ ว้าปืนพกก่อนอุ้ยขอบเขียวเลยมาเจ๋งว่า มาก็เจอขอบเขียวเลย เออ แล้วก็โหลด้วยฟึบสไนหน่อยก็ได้ปืนสำรองปืนนี้ยังกากนะผมบอกเลยเมื่อสอง part ที่แล้วเล่นยังหงุดหงิด ยังอุ่นนะเล่นแล้วหัวอุ่นมากยิงไม่ตายโดนตบตายทั้งนั้นเพราะปืนสไนนี่แหละตอนแรกคือถ้ามันนัดหนึ่งตายเนี่ยผมคงจะใช้แล้วแหละแต่นี่มันนัดหนึ่งมันไม่ตายไงแล้วใน magazine มันมีอยู่ห้านัดแล้วยิงแล้วต้อง reload ด้วยยิงแล้วชักอ่ะ เนี่ย มันเลยเสียจังหวะเพราะงั้นผมเลยไม่ค่อยชอบใช้นะกับปืน snipe เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแสงขาว <laughs> ยุงบอกบนรอยอ่ะเดี๋ยวมาเอ๊ะ ตรงนี้สองคน คนกันนะเปล่า พวกนั้นเป็นคนกันนะเปล่า โอเค ยิง test ยิง test เช็คประชากรโลก ว่ามีอยู่กี่คน คนนี้ยังเป็นคนอยู่นะฮะ จัดไปว่าแต่ airdrop มีคนไปเปิดไหมเนี่ย คือดูจากที่คนเปิด <gasps> เขาโดนดูดไปต่อหน้าเลยไปดีกว่าทั้งนั้น เอ่อสถานีรถไฟเหมือนเดิมรถไฟรถไฟตรงรถไฟคว่ำอ่ะ ตรงไหนแล้ววะรถไฟคว่ำ รถไฟคว่ำ รถไฟหน้าคว่ำไปไหนแล้ว เอ้ารถไฟหน้าคว่ำผมหายไปไหนแล้ววะ หรือว่าอยู่คนละ map แล้ว เป็นไปได้นะเพราะอันนี้เนี่ยมันก็คนละ map กับที่เราอ๋อนู่นไงรถไฟหน้าคว่ำ <laughs> รถไฟหน้าคว่ำผมจะไปตรงนั้นแหละ ของดีมันเยอะเอ้ยตรงนี้มีคนมาเช็คอพาร์ตเมนต์แล้วอ่ะ นายเช็คไปเลยเอ้ยตรงนี้ก็มีแล้วด้วยอ่ะ อพาร์ตเมนต์นี่มันเยอะยิ่งนักงั้นขอ เอ เค สักกระบอกก่อนก็ได้อ่ะเพราะว่า ไม่แน่นะ อาจจะไม่เจอก็ได้แอะ เอ เค สักกระบอกก่อนโอเคแล้วก็ไปเช็คตรงนู้นเลย นะครับตรงที่รถไฟอย่างน้อยๆคือขอบฟ้าเออมีขอบฟ้าแน่นอน เล่นมาตั้งนานเราเพิ่งมีน้องเขาบอกคนหนึ่ง <laughs> ว่ามันว่ามันมีขอบฟ้า drop อยู่ด้วย นี่ ฟูว้าว สู้ไปสู้ไป ฮึบ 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 อืมแม่เกือบไม่ถึงมันต้องใช้ปืนยิงดีดช่วย ปืนครับปืนขอบฟ้านี่ไง เอ เค แต่ว่าอยากเจอปืนพกขอบฟ้ามากกว่าไง แต่เอาเถอะเราไม่อยากจะเรื่องมากก็ได้ เอ เค ขอบฟ้าก็ดีแค่ไหนแล้ว ส่วนพกขอบฟ้านี่อันนี้บอกเลยว่า rare นะของ rare หายากนะเนี่ย เออถ้าเจอก็ดีอะแต่ไม่เจอเลยว่ะ งั้นก็เออ เออ ถ้างั้นเราก็ไปครับปราบยุง หรือว่าจะขึ้นรถไฟดีวะเพราะว่า ยิ่งเรารอนานเนี่ยรถไฟก็จะยิ่งโดนวงบีบแล้วตอนที่ว่าเราจะยิงจุกเนี่ยจุกด้านนอกห่างออกจากรถไฟแทบจะไม่ได้เลยนะมันจะจุกยากมากเพราะว่าวงมันบีบไงแล้วเรามีโอกาสตายเพราะวงบีบซะมากกว่า อืมเสียงตูดชีพจรหยุดเต้นอีกแล้วอ่ะคนที่ชื่อดรีม โดนเด็ก เออกะกะกะ เอาละขึ้นรถไฟเลยไหมแต่ดูจากสภาพนี้น่าจะเป็นรถไฟเหาะหรือเปล่าเนี่ย เพื่อนๆไม่อยากขึ้นคนเดียว <laughs> ขึ้นคนเดียวกูเหงา เหงาไม่พอเสียวอีกต่างหาก ตรงนี้เขายิงอะไรกันนะ เอรถไฟเหาะอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่เป็นรถไฟไอ้นี่ โอ้ my friends ไปไหนแล้ว เขาไปไหนแล้ว โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ my god โอ้เกือบไปแล้วเดี๋ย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 ว โอเคหมดแล้วไปเลยรถไฟ มันไม่ใช่รถไฟเหาะนะเป็นรถไฟ It's my train อ๋อรถไฟยังไม่ได้เปิดครับ อันนี้ก็มาเฝ้ารออยู่แล้ว นี่แน่ยุงมาปล่อยขี้ โอ้ย ไอ้นี่เป็นยุงนี่ว่าไอ้ตัวเมื่อกี้มันไม่ได้มาไอ้นั่น <laughs> มันไม่ได้มาหารถไฟ มันมาปล่อยไข่ เตรียมระเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเลือดก่อน เอาเลือดก่อนเอาเลือดก่อน ไม่เลือดฉันหายไปหนึ่งโหล ฮึบเออ เอาโหลก่อนอะ ไหนว่าโหลนี่ ตามอีกแล้ว พวกนายตามฉันไปรถไฟเปิดเลยครับโอเคงั้นคือรถไฟเลย เร็วๆแบบเนี้ยดีเรามีโอกาสรอด เออเห็นมีคนบอกว่าพี่ครับถ้าเกิดพี่เปิด AirDrop เนี่ยบอสจะเกิดมันไม่เกี่ยวนะครับเนี่ยดูดิคือเรายังไม่ทันได้เปิดกันเลยบอสไม่เกิดแล้วมันจะสุ่มไงบอสเนี่ยมันจะสุ่มนะ เพราะงั้นอยู่ที่ดวงครับว่าด่านนั้นเนี่ยมีบอสลึบ แล้วกูไปยิงทำไมเนี่ย อีกแล้วเหมือนมันเหมือนกระทิงไงเห็นอะไรแดงๆแล้วมันต้องเป่าแบบหมั่นไส้ อยากลั่น <laughs> อยากลั่น หน้าแหกไปสิเอ้ยแต่ว่าไกลๆลั่นได้ไกลๆลั่นได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยัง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 ไม่มีโอ้ย โดนลมควันน่ะ เอาละเราจะอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน หาโหลด้วยหาโหล เอาไว้โหลมันเต็มไปเลย ไอ้นี่ด้วย <laughs> ไอ้นี่นัวๆกับบอสอยู่ บอสอย่า อย่าทำเขา พวกเรามีกันไม่เยอะ เพราะงั้นอย่าแค่เขาล่ะตบเขาก็พอให้เขาเจ็บๆเล่นๆเออแหมแอบมาอ้อมมาทางผมเชียเมื่อตะกี้แอบจะมาระเบิดตูดกูล่ะ ฮัลโหล เอ๊ะตรงนี้ไม่มีคนเลยเหรอ แปลกๆนะ โอ้ย ระวังแต่ตัวด้านนี้ โอ้โหบอสมันเฝ้ารถไฟอะ เฮ้ยเอ้ย ยุงอยู่ข้างหลัง ไม่เห็นเออ เอ้ยเอ้ยบอส เอ้ยระเบิด อ้า ระเบิด โอ้ยด่านนี้ชิบหายแล้วคนเหมือนเหลือน้อยๆกัน เอาละผมเชื่อว่าบนหัวเนี่ยลงมาแน่นอนครับ ผมเตรียมจุกลงไปด้านล่างเลยผมบอกเลยนะ เออแย่แย่เพื่อนบอกกูยิงเกือบตายมึงมาลั่น One last man standing รู้จักปะ ใช่ครับผมคือวีรบุรุษนัดสุดท้าย วีรบุรุษนัดสุดท้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเปรี้ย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 เหมือนตัวระเบิด เฮ้ยโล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  โลโลโล อ้าว เออ โดดออกมาทันแต่บอสก็มาแล้วข้างหลัง ต้องรอรถไฟอีกสามสิบเจ็ดวิหอยรอดแล้ว หอยรอดแล้วโอ้ยไอ้นี่ก็ยุงนั่นกูนึกแล้ว มันคนเนียน เออ ไอ้นี่มันคนเนียน ดีจะบอสไปเลย ยิงจุกก่อนรอรถไฟอีกสิบสามวิ เอาละอยู่บนนี้ก่อนก็ได้ ไอ้นี่ไม่ใช่ เมื่อกี้เสียงเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยคือเสียงยุงกำลังกลายร่างครับเมื่อกี้เนี่ยอันนี้วงบีบมาแล้วชิบหายแล้ว ฮึบ สวัสดีครับสวัสดีครับแอบเลยครับตามมายิงถึงที่ บอสไปอยู่ฝั่งนู้นดีมากว้ายมันดูดชิด ไป ไปไกลๆไป เออกายร่างหนีหายไปซะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อคนคนคนเห็นมันตบผมแม่ตกใจ กูยิงไม่โดนดิเฮ้ยเดี๋ยวนะ หน้าเข้าหน้าเข้าเออหน้าแหกด้วย เฮ้ยไอ้นี่เป็นยุง เมื่อกี้ มึงคนเนียนหรอกเหรอ ไอ้นี่ไม่สนตูดผมเลยครับดีแล้ว กระโดดข้ามหัวผมไปเลยเฮ้ยเฮ้ยด้านหน้าด้านหน้า ไอ้นี่มันดูดคนนี่หว่ามึงลงจากไหนวะ เออยิงมันขึ้นมาเพื่อนผมว่าคนน่าจะเหลือสามคนว่ะ เออ เอ้ย เอ้ยด้านหน้า เอ้ย แล้วเข้ารถไฟอีกครึ่งทางโอ้โหอีกนานเลยเนี่ย จ้า ชิบหายแล้วตัวระเบิดเออ ด้านหน้าโอ้ยโอ้ยใครปา เออปาเสร็จแล้วเด้งดีนะครับเนี่ยคือผมยอมโดนโดนระเบิดใส่ยังดีกว่าโดนมันจับอ่ะ เอาตัวระเบิดก่อน เออโลทองหายไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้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 เออเอามันเลยเอามันเลยมันเลย โลทองหายไปแล้วอ่ะ เอ้ยจะปาระเบิดอัดหน้าเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ด้านหน้ารถไฟอ้าวรถไฟชนตายห่าไปซะ เอ อ ชิบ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  ชิบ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  เอ้ย ไอเจโลไอเลจวาไอเลจวา ไอเลจูรา รถไฟครับอีกสี่วิจะเดินหน้าต่อ งั้นเราเอาโหลก่อนนะครับ ถึงอยู่นอกวงก็เหอะ โอ้ยหนึ่งโหลก่อน ฮึบฮึบ เติมเลือดด้วยโอ้ยโอ้ย อ่า ดีที่มันยังไม่จับไอ้เนี่ยตรงนี้มันน่านน้ำซะด้วย อุตส่าห์เพิ่งได้โหลมาแม่งหายเฉยอุ้ยคนตายอีกแล้วแม่งเหลือสองคนแล้วแน่เลยว่ะ ชิบหายแล้วคุณผู้ชม ตายห่าหมดเลย <laughs> เอ้ยรถไฟ จะผ่านแล้วนิดนึง อึ๊บ อัพแอนดาวเออ ว้าย ว้ายอุ้ยขอบใจมากที่ปล่อยกูด้านหลังเพราะ <laughs> ข้างหน้าตัวระเบิด เออเออเออยิงออกไปอย่าอย่าตามมาตีแดบอกว่าอย่าตาม ว้าย ชิบหายแล้ว อย่าปล่อยกูฝั่งนู้น โอ้โห ปล่อยตรงนี้ จุครับอีกหกสิบเมตรครับ ยุงแตกไปซะ กูขึ้นไหมมันดูแท้ๆ ฮึบฟึบฟึบ เฮ้ยยังเหลือมีคนรอดอยู่ตอนนี้นึกว่าคนตายแล้ว เออยิงตัวระเบิดก่อน อึบ อึบขึ้นรถไฟสี่สิบเมตรสี่สิบเมตร สี่สิบเมตรเติมเลือดบรูซเออส เออสะ ว้าย ว้ายรอดเออ easy ว่ะครับคนรอดสองคน แน่ที่สองว่ะครับ โอ้ฆ่าไปสิบห้าตัว อันนี้เหมือนจะง่ายๆนะครับเนี่ย ไม่ยากเท่าไหร่ สงสัยเพราะว่าคนเล่นน้อยแหละคือถ้าเกิดคนเล่นเยอะแล้วมันเป็นยุงกันกันหมดเนี่ยอันนี้แย่เลยครับ อย่างดีที่ผมยังมีเพื่อนอยู่อีกคนที่เป็นคน โอเคก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้กันนะฮะ